สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story อีกแล้วนะครับ ก่อนอื่น ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารจากทางช่องของเรายังไง ผมรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ประกันสังคมลดส่งเงินสมทบนาน 6 เดือน จ่ายต่ำสุด 42 บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ลดส่งเงินสมทบนาน 6 เดือน จ่ายต่ำสุด 42 บาท ครม.มีมติเห็นชอบลดส่งเงินสมทบประกันตน ประกันสังคม มาตรา 40 เหลือ 60% เป็นเวลา 6 เดือน จ่ายต่ำสุดแค่ 42 บาท นางสาวรัชดา รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 เหลือ 60% เป็นเวลา 6 เดือน ดังนี้ทางเลือกที่ 1 ลดเงินสมทบเหลือ 42 บาทต่อเดือน จากเดิม 70 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 ลดอัตราเงินสมทบเหลือ 60 บาทต่อเดือน จากเดิม 100 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 3 ลดอัตราเงินสมทบเหลือ 180 บาทต่อเดือน จากเดิม 300 บาทต่อเดือน ส่วนสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนจะได้รับทั้ง 3 ทางเลือกนั้นยังคงเดิม ซึ่งจากการลดอัตราเงินสมทบดังกล่าว มีผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้รับประโยชน์กว่า 10.57 ล้านคน เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจกว่า 1,400 ล้านบาท นอกจากนี้ยังเพิ่มอัตราเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างสูงสุด 100 เท่า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกจ้างที่นายจ้างเลิกจ้างหรือค้างจ่ายเงินเดือน ซึ่งจะได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด -19 ดังนี้ กรณีค่าชดเชย 1. อัตราค่าชดเชยจากเดิม 30 เท่า เพิ่มเป็น 60 เท่า ของอัตราจ้างขั้นต่ำสำหรับลูกจ้างที่มีอายุงานครบ 120 วัน แต่ไม่ครบ 3 ปี 2. อัตราค่าชดเชยจากเดิม 50 เท่า เพิ่มเป็น 80 เท่า ของอัตราจ้างขั้นต่ำสำหรับลูกจ้างที่มีอายุงานครบ 3 ปี แต่ไม่ครบ 10 ปี 3. อัตราค่าชดเชยจากเดิม 70 เท่า เพิ่มเป็น 100 เท่าของอัตราจ้างขั้นต่ำสำหรับลูกจ้างที่มีอายุงาน 10 ปีขึ้นไป กรณีเงินอื่นนอกจากค่าชดเชย อัตราเดิม 60 เท่า เพิ่มเป็น 100 เท่าของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ฟรีดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนสำหรับการกู้ยืมเงินจากกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำงานที่บ้าน เพื่อดูแลความเป็นอยู่ของแรงงานนอกจากระบบในกลุ่มผู้รับงานไปทำงานที่บ้านทั่วประเทศกว่า 6,000 คน โดยกรมการจัดหางานจะลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้หรือค่าธรรมเนียมเหลือ 0% ต่อปีในงวดที่ 1 ถึง 12 โดยไม่ปลอดเงินต้น และงวดที่ 13 เป็นต้นไปจนสิ้นสุดสัญญาคิดอัตรา 3% ต่อปีสำหรับวงเงินกู้ผู้รับงานไปทำที่บ้านรายบุคคล กู้ได้ไม่เกิน 50,000 บาท รายกลุ่มกู้ได้ไม่เกิน 300,000 บาท สามารถยื่นกู้ได้ที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพและสำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 ถึง 31 สิงหาคม 2565 และทำสัญญาเงินกู้ภายในวันที่ 30 กันยายน 2565